สัปดาห์นี้เมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อนค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ภาคแรกได้ถูกนำออกฉายทั่วโลก และจนถึงปัจจุบันนี้ หนังเรื่องนี้ได้รับการยกย่องว่ามีอิทธิพลต่อวงการภาพยนตร์ ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงเหลียวหลังแลหน้าค่ะ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือสัปดาห์นี้เมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว Star Wars ภาพยนตร์อเมริกันแนว Space Fantasy จากการเขียนบทและกำกับของ George Lucas ถูกนำออกฉายครั้งแรก ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ และมีอิทธิพลต่อวงการบันเทิงมากที่สุดตลอดกาลเรื่องหนึ่ง Star Wars เป็นภาคแรกจากทั้งหมด หก ภาค แต่มันเป็นภาคที่ สี่ ของทั้งเรื่องทั้งหมดถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของสองไตรภาค ไตรภาคที่ปล่อยออกมาก่อนประกอบด้วย Star Wars ที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Star Wars A New Hope ตามมาด้วย Star Wars The Empire Strikes Back ที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ Star Wars Return of the Jedi ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ส่วนอีกไตรภาคหนึ่งปล่อยออกมาระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้า ในภาพยนตร์ภาคแรกมีการใช้ระบบ Special Effect การตัดต่อและการเล่าเรื่องราวที่ล้ำยุคอย่างมาก ลูคัสมีแนวคิดที่จะทำภาพยนตร์เรื่องนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่หาผู้ที่จะมาลงทุนในโครงการนี้ได้ยาก แต่ในที่สุด twentieth Century Fox ก็เข้ามาลงทุนให้ ลูคัสลงมือถ่ายทำภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ด้วยทุนการผลิต สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ และภาพยนตร์ประสบความสำเร็จในทันทีสามารถทำรายได้ในสหรัฐได้ถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ และอีก สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ในต่างประเทศ ทำลายสถิติภาพยนตร์เรื่อง Jaws ซึ่งทำรายได้สูงสุดในยุคนั้นลงได้ โรงภาพยนตร์บางโรงฉายภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่นานกว่าปี Star Wars สามารถกวาดรางวัลได้มากมาย และได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบ สาขา โดยสามารถกวาดมาได้ หก สาขารวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมคอนเซปต์ของ Star Wars ขยับจากวัฒนธรรมมวลชนมาสู่การเมืองระหว่างประเทศ ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เมื่อประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนประกาศแผนเกี่ยวกับระบบป้องกันประเทศที่มีฐานอยู่ในอวกาศ เพื่อใช้ต่อต้านสหภาพโซเวียตในยุคที่สงครามเย็นกำลังระอุ ด้วยเทคโนโลยีของระบบที่วางอยู่บนวิทยาการที่ยังไม่มีการทดสอบ หลายคนจึงเรียกมันว่าโครงการ Star Wars เพราะเชื่อว่าระบบนี้มีอยู่แต่ในนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้น